รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพัฒนาครูสู่ห้องเรียนดิจิตอลค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับเครื่องมือและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาห้องเรียนของเราให้ไปสู่ห้องเรียนในยุคดิจิตอลค่ะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราได้รู้จักเครื่องมือใน Canva เนี่ยที่เป็นการพัฒนาสื่อแบบอเนกประสงค์ไปแล้วนะคะ ในตอนนี้นะคะเราก็จะมาต่อยอดการทำสื่อในรูปแบบของ e-book ค่ะ ซึ่งเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่จะมีปฏิสัมพันธ์แทรกเข้ามาอยู่ในตัวหนังสือนะคะ เราสามารถลิงก์แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ภายในหนังสือหรือว่าลิงก์ออกไปยังข้อมูลภายนอกจากหนังสืออันนั้นได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจเนี่ยให้กับตัวหนังสือของเราได้มากขึ้นด้วยค่ะการผลิต e-book ในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือ สอง ตัวค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Canva ของเราเหมือนเดิมค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ คือ Heyzine ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์เฉพาะนะคะ ในการทำสื่อ e-book แบบ Interactive ค่ะ หรือว่าสื่อ e-book แบบมีปฏิสัมพันธ์นะคะ ซึ่ง Heyzine นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญสามารถใช้งานได้ฟรีด้วยค่ะ การใช้งานจะเป็นยังไงนะคะ วิธีการสร้างสรรค์ชิ้นงานจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำชิ้นงานกันนะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มารู้จักกับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์กันก่อนค่ะว่าเวลาเราเรียกว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะ ชื่อย่อเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็น e-book นะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็มาจากคำว่า Electronic Book นะคะ ซึ่งก็คือหนังสือเนี่ยที่เราสร้างขึ้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถดูหรือว่าอ่านเนี่ยผ่านอุปกรณ์ที่เป็นจออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ จอโทรศัพท์มือถือหรือว่าจอ iPad จอทีวีต่างๆได้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยโดยมากเนี่ยเราจะอ่านได้ทั้งในระบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยค่ะ ตัว e-book นะคะ มันจะมีคุณลักษณะพิเศษก็คือนอกจากมีความเป็นตัวหนังสือแล้วเนี่ย ในตัวหนังสือของเราเนี่ยก็อาจจะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เรานำเสนอเพิ่มลงไปในนั้นด้วยนะคะ เช่นอาจจะมีภาพประกอบที่ดูน่าสนใจ สามารถใส่เสียงประกอบลงไปได้ สามารถใส่งานแอนิเมชันกระดุกกระดิกหรือว่างานวิดีโอลงไปนะคะ หรืออาจจะเป็นสื่อหรือลิงก์อื่นๆที่สามารถใส่ลงไปเพื่อเชื่อมโยงภายในหนังสือหรือว่าภายนอกหนังสือก็ได้เลยนะคะ ตัว อีบุ๊ก เนี่ยจริงๆมันก็มีหลากหลายประเภทนะคะ อาจจะเป็น อีบุ๊ก ที่เป็น Textbook เลย ก็คือเป็น อีบุ๊ก ที่มีลักษณะเป็นตัวหนังสือล้วนๆ เป็นข้อมูลเป็นหนังสือทั่วๆไปนะคะ หรือว่าเป็น อีบุ๊ก ที่อาจจะเน้นไปในเรื่องของการใส่ภาพประกอบ อาจจะเป็นภาพประกอบที่เป็นภาพนิ่ง หรือว่าภาพประกอบที่เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น อีบุ๊ก ที่มีลักษณะเป็น Talking e-book ก็คือเป็นการพูดคุยกันเพื่อสอนหรือว่าเพื่อเล่าข้อมูลอะไรบางอย่างนะคะ เน้นการพูดคุยนะคะหรือ Multimedia Book นะคะ ซึ่งก็จะเป็นหนังสือ อีบุ๊ก ที่มีลักษณะของการมีสื่อผสมต่างๆเนี่ยผสมลงมารวมลงมาภายในเล่ม อีบุ๊ก เล่มเดียวนะคะ และ อีบุ๊ก ประเภท Hypermedia นะคะ จะเป็นหนังสือที่จะมีการเชื่อมโยงค่ะ ทั้งภายในเนื้อหาของเล่มนะคะ แล้วก็ผู้เรียนเนี่ยก็จะสามารถที่จะคลิกเพื่อเชื่อมโยงไปยังเนื้อหาในบทเรียนต่างๆ ภายในเล่มทั้งหมดได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นประเภทของตัว อีบุ๊ก หลักๆนะคะ ที่เรามักจะพบเห็นกันค่ะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปทำ อีบุ๊ก นะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยดูในเรื่องของกระบวนการที่เราจะทำ อีบุ๊ก ก่อนค่ะ เราจะมีกระบวนการเป็น process ที่ไม่ได้ยากมากนะคะ ในการจะทำ อีบุ๊ก นะคะ ก็คือ step แรกเนี่ยเราอาจจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลสักนิดนึงนะคะ ว่าเราจะทำ อีบุ๊ก อันนี้เนี่ยไปเพื่ออะไรนะคะ เราจะนำไปใช้ในวัตถุประสงค์อะไร เช่นทำเพื่อเป็นหนังสือประกอบการเรียนการสอน ทำเพื่อเป็นสื่อนำเสนอเพิ่มเติม หรือว่าทำเพื่อนำเสนอข้อมูลอะไรบางอย่างนะคะ เราก็ต้องรู้วัตถุประสงค์ก่อน ถัดมาก็คือต้องรู้ว่าใครคือคนที่อ่านตัว อีบุ๊ก เล่มนี้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการเลือกนำเสนอข้อมูลเนี่ยให้เหมาะกับกลุ่มของคนที่จะมาเป็นคนอ่าน อีบุ๊ก นะคะ ถัดมาก็คือเราจำเป็นจะต้องใช้สื่ออะไรภายในเล่ม อีบุ๊ก ของเราบ้าง อย่างที่บอกไปแล้ว รูปภาพหรือวิดีโอ หรืออาจจะเป็นสื่อแอนิเมชันต่างๆ หรืออาจจะเป็นการลิงก์ข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ และเราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลคอนเทนต์ที่จะใส่ลงไปใน อีบุ๊ก อะไรอย่างไรบ้างนะคะ เราก็จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลเตรียมข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะทำ อีบุ๊ก ที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับหนังสือนิทานสำหรับเด็กในกลุ่มที่อายุน้อยๆสักนิดหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเลือกภาพประกอบหรือว่าเลือกรูปเลือกข้อความเลือกทุกสิ่งอย่างให้เหมาะกับกลุ่มวัยที่เป็นเด็กเล็กในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลได้แล้วเนี่ย step ถัดมาเราก็จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามันเป็นหนังสือหรือว่าข้อมูลที่คุณครูผู้สอนเนี่ยมีอยู่แล้ว เราก็สามารถหยิบมาง่ายๆ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาคัดกรองสักนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเราโยนทุกอย่างไป มันอาจจะดูเป็นหนังสือที่น่าเบื่อเกินไปก็ได้นะคะ ถ้าถ้าเนื้อหามันโดนแบบยัดมาเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการรวบรวมคัดกรองข้อมูลที่จะนำมาใส่นะคะ รวมถึงสื่อต่างๆที่จะนำมาใช้ภายในหนังสือ อีบุ๊ก ของเราด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็คือตัว story ที่เราจะใช้ในการใส่ข้อมูลลงไปใน อีบุ๊ก นะคะ เช่นสิ่งที่เราจะต้องดูก็คืออันที่หนึ่งอาจจะต้องดูในช่วงวัยด้วย เนื้อหาเหมาะสมกับวัยที่จะใช้กับผู้เรียนของเราหรือเปล่า มีความสนุกและน่าสนใจสอดแทรกอยู่บ้างหรือยังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีข้อความมากจนเกินไปนะคะ สามารถย่อยเนื้อหาเนี่ยให้มันสั้นกระชับแล้วก็เหมาะสมได้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณานะคะ ก่อนที่เราจะไปนำเสนอนะคะ ก็คือเราควรจะดูในเรื่องของความคิดรวบยอดค่ะ ผู้เรียนของเราเนี่ยคือคนในกลุ่มวัยไหน ถ้าเป็นเด็กที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงเนี่ยในแต่ละหน้าแต่ละประเด็นเนี่ยเราอาจจะมีความคิดรวบยอดสั้นๆ ประเด็นเดียว แต่ถ้าสมมุติว่าเด็กโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอาจจะมีหลายๆ ความคิดรวบยอดเนี่ยอยู่ภายในหนึ่งหน้าหรือว่าหนึ่งบทเรียนนั้นๆก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าก็จะเป็นหนึ่งหนังสือเรียนจริงๆเลยก็อาจจะมีการบอกล่วงหน้าเพื่อนำก่อนว่าสิ่งที่กำลังจะเรียนรู้ต่อไปมีไอเดียของความคิดรวบยอดอย่างไรบ้างนะคะ ถัดมาเราก็อาจจะดูในเรื่องของการใช้ภาษาค่ะ ว่าลักษณะการใช้ภาษาเนี่ยเหมาะกับกลุ่มของผู้เรียนหรือเปล่านะคะ ถูกต้องตามหลักภาษาไหม อาจจะเป็นภาษาที่มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นก็ได้ เช่น อาจจะไม่ใช่ภาษาที่เป็นวิชาการ แต่เป็นในลักษณะของร้อยกรองร้อยแก้วนะคะ หรืออาจจะเป็นนิทานสอดแทรก หรืออาจจะเป็นภาษาในเชิงของสารคดีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และเลือกภาพประกอบให้มีความเหมาะสมด้วยนะคะ ถัดมาก็คือการออกแบบค่ะ เราก็จะต้องมีการเลือกนะคะ เพราะว่ามันคือหนังสือเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสที่ตัวหนังสือ ขนาดของตัวหนังสือ สิ่งที่จะเอามาประกอบภายในตัวหนังสือของเรานะคะ ก็จะต้องออกแบบจัดเรียงวาง layout ให้เป็นหนังสือที่มีความน่าอ่านให้มากที่สุดนะคะนอกเหนือจากตัวหนังสือที่อ่านง่ายแล้วนะคะ สีของตัวหนังสือก็มีผลเช่นเดียวกันค่ะ เราต้องใช้หลักง่ายๆเลยนะคะ ถ้าพื้นหลังเป็นสีอ่อน ตัวหนังสือก็อาจจะต้องมีสีเข้ม ถ้าพื้นหลังสีเข้ม ตัวหนังสือก็จะต้องเป็นสีอ่อน และที่สำคัญตัวหนังสือนั้นเนี่ยต้องดูด้วยนะคะ ถ้าข้อมูลเยอะแล้วก็ค่อนข้างยาวนิดนึงเนี่ยควรจะเลือกใช้ตัวหนังสือที่มีหัวนะคะ เพราะว่าจะอ่านได้ง่ายกว่าตัวหนังสือที่ไม่มีหัวค่ะ ทีนี้สิ่งที่จะอยู่ใน อีบุ๊ก นะคะ มีอะไรได้บ้าง อันที่หนึ่งเนี่ยในตระกูลเสียงเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของเสียงบรรยายให้ข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเสียง background music นะคะ ก็คือเสียงบรรเลงภายในเล่มหนังสือของเราได้เลย แล้วก็เสียงของ sound effect ถ้ามีการคลิกปุ่มต่างๆนะคะ ส่วนตัว แอนิเมชัน กระดุกกระดิกทั้งหลายที่จะปรากฏในตัว อีบุ๊ก นะคะ เป็นไฟล์ลักษณะไหนได้บ้าง อาจจะเป็นไฟล์ GIF ทั่วๆไปที่เป็นภาพดุกดิกเคลื่อนไหวนะคะ หรืออาจจะเป็นภาพที่เป็น แอนิเมชันมีมตลกๆพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะมีความจริงจังขึ้นมาหน่อยเป็นลักษณะของ motion graphic ที่มาแทรกอยู่ภายใน อีบุ๊ก นะคะ หรืออาจจะเป็น motion infographic ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของวิดีโอก็อาจจะเป็นวิดีโอที่คุณครูเนี่ย record การเรียนการสอนสอนลงไปแล้วก็ใส่ลงไปใน อีบุ๊ก นะคะ หรืออาจจะเป็นตัว ลิงก์จากวิดีโอภายนอก เช่นพวก YouTube พวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากในการออกแบบหนังสือของเรานะคะ ก็คือในเรื่องของทิศทางการอ่านเนาะเราจะมีการกำหนดทิศทางสายตาในการอ่านแบบไหน เราก็ต้องมีการออกแบบการจัดเรียงวางข้อมูลด้วย เช่นอ่านก้อนทางซ้ายแล้วไปก้อนทางขวา อ่านจากข้างบนแล้วลงมาข้างล่าง หรือจะมีการดีไซน์รูปแบบเป็นซิกแซกแบบนี้นะคะ ก็ได้มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกออกแบบได้ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยต้องไม่สเปะสปะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าผู้เรียนหรือว่าผู้อ่านเนี่ยเขาอาจจะมีความสับสนได้ และสุดท้ายเนี่ยพอตรวจสอบการออกแบบ ตรวจสอบข้อมูล เช็คคำถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลของ อีบุ๊กอันเนี้ยออกมาได้เลยนะคะ อาจจะเป็นรูปแบบแบบออฟไลน์ ก็คือดาวน์โหลดออกมาเป็นลักษณะของไฟล์ เช่นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ หรือว่าไฟล์ที่เป็น อีพับ นะคะ หรืออาจจะมีความแบบออนไลน์ก็ได้ เช่นอาจจะนำเสนอในลักษณะของสื่อที่อยู่บนลิงก์ออนไลน์นะคะ ทีนี้เราลองมาดูกันค่ะว่าถ้าเราใช้งาน Canva นะคะ ในการทำหนังสือ อีบุ๊ก เนี่ยเราจะทำแบบไหนได้บ้างนะคะ ทีนี้เราลองมาดูกันค่ะว่าถ้าเราเตรียมไฟล์ใน Canva นะคะ เราจะสามารถเตรียมข้อมูลอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะว่าถ้าเราทำ อีบุ๊ก โดยที่เราอยากจะได้เป็นลักษณะของไฟล์ พี ดี เอฟ ทั่วไปนะคะ เราก็สามารถใช้ Canva เนี่ยจบงานได้เลย เช่นตัวอย่างอย่างในอันเนี้ย สมมุติว่าเรามีหน้าของเนื้อหาต่างๆพวกนี้ค่ะ เราก็จัดเรียงหน้าเนื้อหาให้ครบถ้วนใช่ไหมคะ ว่าจะต้องมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้าง แล้วเราก็มาที่หน้าของการแชร์ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกไฟล์เป็นตระกูลของ พี ดี เอฟ นะคะ เช่นใช้ในการอ่าน พี ดี เอฟ เป็น Document ทั่วไปหรือว่าจะต้องไป ปริ้นหรือเปล่านะคะ ถ้าเรากดเป็น พี ดี เอฟ ทั่วไปแบบนี้ โอเค เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถได้ไฟล์ อีบุ๊ก ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แบบเบสิกมาตรฐานทั่วไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้ อีบุ๊ก ของเราเนี่ยมีความ Interactive แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นใน Canva นะคะ ถ้าเราจับปฏิสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการคลิกเพื่อดูวิดีโอต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าปฏิสัมพันธ์ที่มากกว่านี้เนี่ยมันอาจจะทำได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องต่อยอดไปที่อีกโปรแกรมหนึ่งค่ะ ซึ่งก็คือตัว Heyzine Flipbook นะคะ วิธีการเนี่ยก่อนที่จะไปต่อที่ Heyzine เนี่ยเราอาจจะต้องมีการวางแผนก่อนค่ะว่า เช่นในแต่ละหน้าเนี่ยเราจะวางข้อมูลอะไรบ้าง ให้เรานึกง่ายๆนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Heyzine เนี่ยมันอาจจะใส่ตัวข้อความอะไรก็ได้ แต่มันก็อาจจะไม่ได้สะดวกในการจัดเรียงวางแล้วก็ออกแบบภาพรวมคร่าวๆเนี่ยเหมือนกับใน Canva นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยวางข้อมูลทุกอย่างเนี่ยให้เรียบร้อยก่อน เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเว้นพื้นที่ไว้ เช่นเว้นพื้นที่ไว้สำหรับใส่ภาพประกอบ เว้นพื้นที่ไว้สำหรับใส่คลิปวิดีโอประกอบนะคะ หรือเว้นพื้นที่ไว้สำหรับการใส่ลิงก์ต่างๆแบบนี้ค่ะ ใส่คร่าวๆไว้แล้วเราจะไปลิงก์ทุกอย่างไว้ใน Heyzine ได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องวางไว้เนาะ ถ้าเราไม่วาง เช่นอย่างพวกปุ่ม Home แบบนี้ เราก็จะต้องไป add ใน Heyzine อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเหมือนกับเราทำใน Canva ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราจะเติมข้อมูลตรงไหนเนี่ยเราเว้นที่ว่างไว้เลยนะคะ ว่าเราจะไปดีไซน์ต่อในตัว Heyzine ค่ะ ทีนี้เนี่ยจะมีไอเดียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราพาไปที่หน้าของ Heyzine Flipbook แล้วเนี่ย เนื่องจากมันเป็นการคลิกลิงก์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราทำหน้าสารบัญเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกวางหน้าสารบัญได้นะคะ ว่าเราอยากจะได้หน้าสารบัญแบบปกติธรรมดา หรือเราอยากจะได้หน้าสารบัญในลักษณะของรูปภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นหน้าธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราอาจจะทำให้คลิกลิงก์ที่ตัวเลขหน้าก็ได้ แต่มันอาจจะคลิกยากเกินไป เพราะว่าเลขหน้ามันจะอยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียในการทำสารบัญเนี่ยเราอาจจะทำสารบัญในลักษณะของ pop-up ของชิ้นเล็กๆในหน้านั้นๆก็ได้เช่นเดียวกัน เช่นอยากจะอ่านในหัวข้อนี้เราก็คลิกที่ภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค อ่า ในที่นี้เนี่ยเราจะเลือกใช้แบบรูปภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลบหน้าสารบัญอันนี้ออกไปนะคะ อ่า พอเลือกแล้วเราก็ลบหน้าที่เราไม่ใช้งานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ Export ไปที่ Heyzine ค่ะ วิธีการก็คือให้เรามาที่เมนูแชร์นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาที่คำสั่งด้านล่างค่ะ คำสั่งที่ชื่อว่า more ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างอีกค่ะ เราจะเจอหมวดงานในหมวดของดีไซน์นะคะ แล้วก็จะเจอปุ่มของ Heyzine Flipbook ซึ่งก็คือการทำหนังสือ Flipbook โดยเว็บไซต์ Heyzine นะคะ ให้เราคลิก Heyzine เข้ามาหนึ่งครั้งค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกตัวเพจที่เราจะนำออกไปอย่าง Heyzine นะคะ ถ้าเราอยากจะลอง test ดูก่อน อาจจะเลือกใช้จำนวนหน้าน้อยๆก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาในการ Export นะคะ โอเค จากนั้นก็กด Save แบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเจอหน้าต่าง Pop up แบบนี้ค่ะ เราสามารถคลิกที่ปุ่มสีม่วงตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ View in Heyzine Flipbook แบบนี้ ก็จะมีการเปิดมาให้เป็น Pop up หน้าใหม่ให้เรานะคะ ใน Pop up อันนี้เนี่ยเราก็จะใช้เวลาในการ process สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นหน้าต่างหนังสือแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาก็เหมือนจะเป็นหนังสือทั่วๆไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสามารถที่จะ Flipbook ได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถคลิกค้างไว้แล้วก็กดเปิดอ่าน Flip แบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะ เราสามารถคลิกค้างไว้แล้วก็ค่อยๆอ่ะพลิกแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้การกดลูกศรซ้ายขวาเพื่อควบคุมการเปิดหน้าก็ได้เช่นเดียวกัน เช่นแบบนี้ เห็นไหมคะ อ่า ลักษณะนี้นะคะ โอเค ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งาน Heyzine เลย ตอนที่มัน convert เข้ามาใน Heyzine ครั้งแรกสุดเลยนะคะ มันก็จะให้เราเนี่ยกดสมัครสมาชิกเพื่อล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่า Heyzine ก็จะมีพื้นที่ของการจัดการตัวข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราสามารถใช้งาน Heyzine เนี่ยแล้วก็สร้าง อีบุ๊กเนี่ยได้ฟรีเนี่ยจำนวน ห้า เล่มนะคะ พอเราทำงานชิ้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว อ่า export ออกไปให้เรียบร้อยก็เซฟเก็บไว้ แล้วก็ทำงานอื่นๆรันตามไปปกติได้เลยนะคะ ทีนี้พอเราได้ตัว อีบุ๊ก มาแล้ว เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง อันที่หนึ่งนะคะ อ่า ให้มาดูที่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะ อ่า ด้านซ้ายนะคะ เราสามารถใส่ไตเติลของตัวหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของเราก็ได้ ถ้าใส่แล้วเนี่ยเวลาเราไปนำเสนอเนี่ยชื่อของเราก็จะวางอยู่ตำแหน่งซ้ายบนนะคะ เช่นเราตั้งชื่อไปเป็นหลักการออกแบบกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่รายละเอียดได้เลย หรือจะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติม เพื่อบอกให้รู้รายละเอียดของหนังสือ อีบุ๊ก เล่มนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาคือ Page Effect ค่ะ อย่างที่เห็นตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถเลือก Page Effect แบบต่างๆได้ เช่นอยากจะให้เปิดเป็นลักษณะของหนังสือ เปิดแบบ เอ่อ โน้ตบุ๊ก เปิดแบบลักษณะของการสไลด์ต่างๆนะคะ ก็คือการเปลี่ยนหน้านะคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะเปิดเป็นแบบสไลเดอร์ อ่า เราก็จะคลิกแบบนี้นะคะ หนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมคะ หน้าข้างๆเนี่ยมันจะจางๆไว้ก่อนว่าเรากำลังจะเจออะไร อ่า หรือเราอาจจะเลือกเปิดเป็นแบบการ์ด อ่า ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าถ้าให้ง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของแมกกาซีนนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้มีเสียงตอนที่เปิดไหมนะคะ แล้วก็ไปควบคุมเปิดปิดเสียงทีหลังได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้มีเงาของหน้าหนังสือแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งก็จะเพิ่มความสมจริงในการให้ความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังอ่านหนังสือจริงๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือใครอาจจะทำเป็นแบบ advance ขึ้นอ่านจากขวามาซ้ายแบบหนังสือต่างประเทศบางประเทศเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ ถัดมาก็คือหน้า background นะคะ เราสามารถใส่ภาพประกอบของ background เนี่ยตามใจชอบได้เลย background ในที่นี้คือพื้นที่ด้านนอกของตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ถ้าให้แนะนำเนี่ยเราก็ควรจะใช้ background ที่เรียบๆแบบนี้นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มาขโมยซีนหรือว่ารบกวนการอ่านหนังสือของเรานะคะ โอเค ถ้าไม่ถูกใจสามารถอัปโหลด background เองได้เลย หรือว่าเลือกใช้สีตามที่เราอยากได้เฉพาะอาจจะให้เข้ากับงาน อีเวนต์พิเศษของโรงเรียนหรือว่าสีของโรงเรียนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นโลโก้ค่ะ โลโก้ในที่นี้เนี่ยคือการเอาโลโก้ตรงนี้ออกไปนะคะ ก็คือไม่อยากให้มีลายน้ำ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องเสียเงินนะคะ เพื่อ Subscribe แล้วก็เอาโลโก้ออก แต่ว่าถ้าถ้าทั่วไปแล้วเนี่ยโลโก้แค่นี้ก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือปุ่ม Control ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้มีปุ่มอะไรบ้าง เช่นดูแล้วดาวน์โหลดไปอ่านได้ไหม แชร์ให้คนอื่นต่อได้หรือเปล่า เชื่อมโยงกับปรินเตอร์หรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะมีการ search text ได้ภายในเล่มของเรานะคะ แล้วก็เลือกสไตล์ของตัว control ปุ่มด้วยได้เลยนะคะ เช่นอาจจะเป็นสีขาว สีดำ สีเรียบๆ หรือว่ามีสีสันสดใสนะคะ เลือกขนาดของ control นะคะ ใช้สีตามใจชอบได้ แล้วก็เลือกตำแหน่งในการวางนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่วางขวาบนก็อาจจะวางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ เช่น วางด้านข้างตำแหน่งตรงกลาง หรือว่ามุมขวาล่าง หรือว่าชิดด้านบนแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าเราถนัดแบบไหน แล้วก็กดปิดออกมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นการสร้างสารบัญนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลิงก์สารบัญด้วยตัวเราเองได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือการใส่เสียงของเสียง background ค่ะ ก็คือมีเสียงดนตรีบรรเลงคลอไปนะคะ เราสามารถที่จะกดอัปโหลดไฟล์เสียงที่เราเตรียมไว้นะคะ พอเปิด อีบุ๊ก ขึ้นมาก็จะมีเสียงบรรเลงประกอบนะคะ ตามเนื้อหาของเราก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เราสามารถ setting password ได้นะคะ เช่นเราอาจจะต้องการจำกัดของการเข้าถึง เราก็เลือกใส่ password ไปนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูในส่วนของ interaction กันนะคะ Heyzine สามารถมี interaction อะไรได้บ้าง อันที่หนึ่งเนี่ยเราใส่ลิงก์ได้ค่ะ ใส่รูปภาพ ใส่วิดีโอ ใส่เสียงประกอบ แล้วก็ embed ไปบนหน้าเว็บได้เลย เราลองมาดูกันที่ลิงก์ก่อนนะคะโอเค วิธีการที่เราจะใส่ลิงก์ไปยังลิงก์ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คือขั้นที่หนึ่งเนี่ยพอเรากดปุ่มลิงก์ปุ๊บเนี่ยเมาส์เราจะเป็น cursor เครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ให้เราไปยังหน้าที่เราต้องการจะลิงก์ข้อมูลค่ะ เช่นเราอยากจะให้หน้า Home เนี่ยคือหน้าที่สองใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาที่หน้านี้ แล้วเราเนี่ยเอาปุ่มนี้นะคะ ลากคลุมพื้นที่ที่จะคลิกเป็นหน้า Home แบบนี้ค่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะคะ ก็คือเราสามารถลิงก์ประเภทไปที่เพจที่ต้องการ หรือลิงก์โดยการเปิดไปยังลิงก์อื่น หรือลิงก์โดยการซูมหรือ pop up นะคะ ในที่นี้เราจะลิงก์โดยไปยังเพจที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็จะคลิกที่ go to page แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกหน้าเพจคือหน้าที่สองที่เป็นหน้า Home ของเรานะคะ แล้วก็ติ๊กได้ด้วยว่าจะไฮไลท์ปุ่มให้คนรู้หรือเปล่าว่าตรงนี้เนี่ยสามารถคลิกได้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย แปลว่าตรงนี้เดี๋ยวเวลาเรา preview ไปเนี่ย เราก็สามารถคลิกปุ่มนี้แล้วก็ลิงก์กลับมาได้เลยนะคะ ทีนี้ในการลิงก์อีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองลิงก์เพื่อไปยังเว็บไซต์ด้านนอกนะคะ เราก็คลิกที่ลิงก์เหมือนเดิมค่ะ สมมุติว่าเราอยากจะให้ปุ่มที่เป็นคำว่า color เนี่ย พอเราคลิกปุ๊บเนี่ย มีการเปิดไปยังลิงก์เว็บไซต์อันใหม่นะคะ เราสามารถเลือกประเภทได้นะคะ ว่าจะไปเป็นแนบเป็นอีเมล เป็นการโทรออกไปนะคะ หรือว่าเป็น เอส เอ็ม เอส หรือว่าไปยัง Messenger อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ อ่า โอเค แล้วเราก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล address ลงไปได้เลยนะคะ โอเค เช่นเราอยากจะให้คลิกลิงก์อันนี้เนี่ยแล้วก็ไปที่หน้า Color การจัดการสีของ Canva นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ ยู อาร์ แอล อันนี้ได้ แล้วก็คำแนะนำคือควรจะกดเปิดเป็นแท็บใหม่นะคะ เพราะว่าจะทำให้ไม่รบกวนการอ่านในหน้าแท็บเดิมของเรานะคะ แล้วเราก็กดปิดได้เลย โอเค ทีนี้เวลาเราเปิดมาเนี่ยเราลิงก์ได้ก็จริง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ อีบุ๊ก ที่เราจะมีการลิงก์ต่างๆนะคะ คือการชี้บอกให้ผู้เรียนเขาได้รู้ค่ะ เช่นถ้าแบบนี้เนี่ยเราไม่มีไอคอนหรือไม่มีสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้เลยว่าเราสามารถที่จะคลิกได้นะ คนอ่านเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าที่ปุ่มนี้เนี่ยเราลิงก์ออกไปยังข้างนอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ควรจะพิมพ์ข้อความเพื่อบอกให้รู้เนี่ยให้เรียบร้อยมาจากใน Canva ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถึงจะพาลิงก์ออกไปยังข้างนอกค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการใส่รูปภาพค่ะ ให้เราคลิกที่เมนู Image ตัวนี้นะคะ เมาส์ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกศรบวกอีกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยให้เราวาดพื้นที่ที่เราต้องการจะวางภาพประกอบของเราค่ะ อยากจะวางภาพเป็นลักษณะไหนเนี่ยเราก็วาดคลุมพื้นที่ที่เราต้องการจำกัดพื้นที่ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราเนี่ยมาเลือก Browse File แล้วก็ Drag File ที่เราต้องการลงมาได้เลยนะคะ เรากด Browse ตรงนี้ หรือถ้าเราไม่มีเราสามารถ Search หาภาพจากคลังของภาพในอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้นะคะ ก็คือพิมพ์คำค้นไป หรืออาจจะ search จากตระกูลของกลุ่มสีภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเนี่ยเลือกแล้วนะคะ แล้วภาพก็ปรากฏเข้ามานะคะ แต่ว่าเราจะสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนาดภาพกับเฟรมที่เราวางไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้พอดี เราสามารถคลิกซ้ายค้างไว้นะคะ แล้วก็ปรับให้เห็นสัดส่วนจริงของภาพเนี่ยให้เห็นได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ว่าเราอยากจะปรับเป็นสัดส่วนประมาณไหนนะคะ โอเค อันนี้คือการแนบภาพประกอบ ทีนี้ในตัวภาพประกอบนะคะ เราสามารถเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกได้นะคะ โดยการคลิกที่ภาพประกอบของเรานะคะ แล้วก็คลิกที่เมนู Action ค่ะ จากนั้นเราก็ลองดูตรงนี้นะคะ เราสามารถกดซูมได้ เช่น เราอยากจะให้เห็น detail ของภาพชัดขึ้น เราก็เลือก Zoom Level นะคะ เช่นอาจารย์อยากจะให้เห็นชัดขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ดูจริงๆ อาจารย์ก็จะเลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดปิดออกมานะคะ เดี๋ยวตอนเรา preview เพื่อใช้งานจริงๆเนี่ย ภาพนี้จะสามารถซูมให้ใหญ่ขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ในการแนบรูปภาพนะคะ นอกจากซูมเนี่ย เราอาจจะใส่ลูกเล่นในเรื่องของ Pop Up ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า เราก็จะเลือก Pop Up ได้ว่าคลิกที่รูปนี้แล้วจะปรากฏขึ้นมาเป็นภาพหรือวิดีโอ หรือว่าเป็นลิงก์ของเว็บไซต์นะคะ โอเค นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถแนบลิงก์วิดีโอเนี่ยฝังวิดีโอลงไปได้เลยนะคะ ให้เราคลิกที่วิดีโอแล้วก็วาดเฟรมของพื้นที่วิดีโอที่เราต้องการจะวางข้อมูลค่ะ จากนั้นก็ดูประเภทของการวางนะคะ สามารถแนบลิงก์วิดีโอเป็น direct link โดยตรงก็ได้ หรือว่าลิงก์จาก YouTube นะคะ หรือว่าลิงก์จาก Vimeo หรืออาจจะอัปโหลดด้วยตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างเช่นเราลองวางลิงก์จาก YouTube หนึ่ง ลิงก์นะคะ เพราะว่าอยากจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการออกแบบกราฟิก ก็แนบลิงก์ประกอบเพื่อให้ศึกษาเพิ่มเติม เห็นไหมคะ เพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะมีลิงก์ของ YouTube เนี่ยที่ฝังลงมาบนหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบ flip ของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแนบไฟล์เสียงนะคะ สมมุติว่าหน้าเนื้อหาเนี่ยเราอยากจะมีการบรรยายข้อมูลประกอบนะพอเปิดเข้ามาในเรื่องของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับความ balance ความสมดุลใช่ไหมคะ เราอาจจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มที่จะบอกว่าสามารถคลิกเพื่อฟังเสียงประกอบได้นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยสร้างพื้นที่นะคะ เพื่อจะใส่สัญลักษณ์ให้เขารู้ว่าสามารถคลิกฟังได้ แล้วก็แนบหรือว่าอัปโหลดเสียงที่เราต้องการจะเผยแพร่เนี่ยประกอบเนี่ยใส่ลงไปได้เลย อันนี้เนี่ยให้ใส่แยกเป็นรายหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเสียงมันก็จะไม่ปนกันอยู่แล้วเนาะโอเคอ่ะเราก็วางตัวลิงก์เสียงไปให้เรียบร้อยนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถที่จะคลิกในเมนูเว็บตรงนี้นะคะ แล้วก็สร้างพื้นที่เพื่อจะ embed ข้อมูลอะไรบางอย่างจากในหน้าเว็บตรงๆ ลงมาใน อีบุ๊ก ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นภาพรวมนะคะ โอเค เมื่อเราใส่ข้อมูลลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้การจะเซฟไฟล์แล้วก็เผยแพร่ออกไปนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะต้องกดเซฟก่อน ถ้าเราเผลอแล้วก็ไม่ได้เซฟเนี่ย เวลาเรา preview ไปอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลย เราต้องอย่าลืมกดเซฟนะคะ จากนั้นมาที่เมนูแชร์ค่ะ เราสามารถแชร์ได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ลิงก์ในการแชร์เนี่ยก็จะโดน generate ขึ้นมาในลักษณะนี้ค่ะ ลอง preview ดูก่อนก็ได้ หรือว่าจะ Copy ไปเผยแพร่ให้คนอื่นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถแชร์ในลักษณะของอีเมล ฝังลงไปบนเว็บนะคะ หรือว่าไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยเนาะ หรืออาจจะกดดาวน์โหลดก็ได้ค่ะ เช่นดาวน์โหลดสำหรับอ่านในตัว Flipbook ของ Windows ก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะแชร์ในลักษณะของ คิว อาร์ Code นะคะ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะลองดูตัวอย่างนะคะว่าเมื่อเราทำออกมาเป็น e-book แบบ Flipbook แล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะคลิกหน้าสารบัญเพื่อไปยังหน้าที่เราต้องการได้ เช่นอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หนึ่งนะคะ โอเค ย้อนกลับไป อ่ะ ย้อนกลับมาลองคลิกที่บทที่สาม ก็จะนำเราไปสู่บทที่สามนะคะ อ่ะ อยากกลับไปที่หน้าโฮมอีกครั้งหนึ่ง คลิกย้อนกลับมา ก็จะกลับมาที่หน้าสารบัญในลักษณะนี้นะคะ อ่า นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถกดดูวิดีโอภายในหนังสือ อีบุ๊ก ของเราได้เช่นเดียวกัน หรือว่าไปยังคำสั่งที่เราได้ใส่ไว้ เช่นในเรื่องของการทำซูมหรือว่า pop up นะคะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการออกแบบนะคะ ให้ เห็นเป็นภาพรวมทั้งหมดว่าภายในหนังสือเราจะต้องมีอะไรบ้าง ที่สำคัญต้องอย่าลืมมีตัวไกด์บอกนะคะ ให้คนอ่านเขารู้ว่าจะสามารถคลิกดูได้ คลิกเพื่อซูมให้ใหญ่ขึ้น หรือว่าคลิกแล้วจะมี pop-up อะไรเกิดขึ้น เราก็จะต้องเป็นคนไกด์ให้ผู้อ่านของเราเขาได้รู้ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมนะคะในการสร้างตัว flipbook แบบง่ายๆนะคะ โดยใช้เครื่องมือ Canva แล้วต่อยอดด้วย Heyzine เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นหนังสือเรียนแล้วมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ จากหนังสือเรียนเดิมๆที่ดูน่าเบื่อมากก็จะทำให้หนังสือเรียนเล่มนั้นเนี่ยน่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกท่านได้รู้จักกับวิธีการสร้าง อีบุ๊กด้วย Canva และ Heyzine ไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้เอาไปปรับใช้ แล้วก็ออกแบบให้เข้ากับกิจกรรมการเรียนการสอนใหม่ๆ ที่มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเรากลับมาพบสาระดีๆ ได้ในรายการพัฒนาครูสู่ห้องเรียนดิจิตอลในตอนหน้ากันค่ะ